สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในกระแสของเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้เลยนะครับผมกับโรงงานนะครับโรงงานร้างแห่งหนึ่งเขาว่ากันว่าผีดุมาก
<laughs>
ล่าสุดครับตอนนี้เราอยู่กับ
เออ
หมอปลาครับ <laughs> ได้ข่าวว่าคุณไปโรงงานนี้มาต้องกลับมาโกนหนวดโกนเคราเลยเหรอเป็นยังไงครับเนี่ย
เออ ของมันแรงมากครับที่นั่นอ่ะ
แรงมากเลยเหรอ
ของแรงของแรง
ไฮโฮไฮโฮไฮโฮโอ้ไฮโฮ
เออ เนี่ยนั่นมันคนแคะแล้วเว้ยไม่ใช่แต่ตะคอนอะไรไอ้เหี้ย
นี่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งแล้วนะครับเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ย ผีดุมากนะครับขนาดที่ว่าคนงานเนี่ยไม่กล้าที่จะไปเข้าห้องน้ำคนเดียวเลย
ใช่ วันก่อนป้าแม่บ้านเนี่ยเจอผีคนหนึ่งอ่ะผีผู้หญิงอ่ะมายืนอยู่ตรงหน้าประตูอ่ะ ไม่มีใครกล้าไปไหนคนเดียวที่เนี่ยบอกเลย
ปกติหมอเนี่ยเดินซ่ามากเข้าไปเนี่ยโอ้ชิลรอบนี้เข้าไปเป็นไงครับ อ้วกไหมอ้วกไหม
อ้วกเลยอ้วกหนักเลยอ่ะอ้วกถึงกับต้องโกนหนวดโกนเขาอ่ะ
อ้วกไหม <laughs> Welcome to Maple Road Campsite นี่คือชื่อของโรงงานผลิตถุงมือยางใช่ไหม
มันคือ
อุ้ย
มันคือแคมป์อะไรวะ
ดูสิครับคุณหมอ
นี่
ไฮโฮ
โอลาฟ
ไฮโฮ
โอลาฟโอลาฟ
ไฮโฮโฮโรไฮโฮ
วันนั้นวันก่อนผมมาพักที่เนี่ยแหละ
พักที่นี่เลยครับ
อืมอ้วกเลยอ้วกทั้งคืนเลยอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ทีนี้เขามีการก่อกองไฟแถวนี้ด้วย ถ้าดูจากเหตุการณ์นี้ผมว่าใช่เลยครับเนี่ยที่เขากำลังหนาหูในโซเชียลแน่เลยครับหมอมาดูดิ
เอออะไรวะ
นี่แหละครับ ชุดภัตตาหารเนี่ย
อ๋อ
เดินมาเนี่ย
<laughs> ขาที่ชี้เลยขาที่ชี้นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนั่งนั่งนั่ง
ออกค่ะออกค่ะออกค่ะ นั่นคุณทำอะไรครับไปพูดเลยนั้นอ่ะออกค่าออกค่าอะไรน่ะดิฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะสะดุดที่ท่อนซุงนี้จริงๆค่ะแล้วก็ล้มไปเป็นลมเลย
เออสนุกโจเซฟโจน where are you Where are you
<laughs> มึงไม่ต้องกดตัวบีก็ได้
Show yourself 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 Show yourself
Show yourself Show yourself เดี๋ยวผมขึ้นไปดูบนรถให้ไหมพี่เอางี้ดีกว่าหมอครับเดี๋ยวหมอเดินตรงไปนะเลี้ยวขวา
ฮะ
เดินตรงไปครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกข้างหน้าครับ นั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวซ้ายไปเลยแล้วมันจะมีข้างบนนะเลี้ยวขวาต่อจะมีเหมือนตึกอยู่ตึกหนึ่งเข้าไปข้างใน
ไหนวะไอ้เหี้ย คือผีมันอยู่ในบ้านนี่วะไอ้เหี้ยกูไปหาตั้งนานโง่จริงๆไอ้สัตว์ ไฟติดได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยไฟในเต็นท์ติดเองว่ะอยู่ห้องนี้ว่ะผีอยู่ห้องนี้ว่ะ
นั่นแหละ
ผีห้องนี้ว่ะเจอแล้วว่ะ
หาวไหมครับหาวไหมครับ
เอาเร็วจะอ้วกแล้วเนี่ยรีบมาไอ้เหี้ยกูว่ะ
<laughs>
เฮ้ย
อะไรครับ อุ้ย
ไอ้เหี้ย ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
พี่ครับพี่ครับ กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย ไม่รู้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  ไฮโฮไฮโฮไฮโฮ
ตะกี้เห็นมันยืนไหม
ไม่เห็นนะเอาของไปตั้งดิ
เอาไม่เห็นเหรอ
เอาของไปตั้งดิ
หมอไม่เห็นเหรอครับเนี่ยมันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลย
กลัวจะเอาหน้าจุ่มมันอยู่แล้วไอ้เหี้ยตรงนั้นนะ
มันยืนเลยเนี่ย
แล้วมันไปเกิดตรงนั้นได้ไงวะไอ้เหี้ยต้องเต็นท์อยู่ตรงนี้นะเว้ยห้องมันอะ
อ๋ออาจจะเป็นแค่เต็นท์เช่าไงครับ
You can talk to me
ยังไงครับ
เอาของมาก่อนนี่
ผมรอกล้องถ่ายแล้วครับ
เปิดเต็นท์ไว้ก่อนนะครับ
กล้องวิดีโอตั้งไว้แล้วครับตรงนี้ หมอครับหมอ หมอ
หมอบอกแล้วว่าอย่าไปคนเดียวอุ๊ย
ดิฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ เป็นลมล้มพับไปจริงๆกราบพระครั้งที่หนึ่งกราบพระครั้งที่สองกราบพระครั้งที่สาม หมอไม่ช่วยอะไรเลยนักข่าวไปหมอวิ่งเข้าเต็นท์หนีให้นักข่าวถ่ายรูปอยู่คนเดียวหมอวิ่งเข้าเต็นท์ปิดหนีไม่รอเลย
รอไม่ได้หรอกเพื่อนมันรอไม่ได้จังหวะนั้นอะ หาวใหญ่แล้วอะหาวใหญ่แล้วอะมันรอไม่ได้จริงๆเฮ้ยคิตตี้
คิตตี้นี่คุณเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าครับเนี่ยเราเป็นดูโอค่ะ
<laughs> เออเราเป็นดูอะ
<laughs>
คุณคิดว่าเพื่อนคุณแกล้งไหมครับเนี่ย ล้มจริงแน่นอน
ผีที่มีตอนนี้คือฮันตู่
ใช่ฮันตู่
องเลียว ยูเลเลเวแนนน่าจะเป็นฮันตู่นะคะเพราะว่าอยู่มานานแล้ว
ฮันตู่อยู่มา6 ปีโจมจะ7 ปีแล้วไอ้เหี้ยไม่ออกสักทีโจเซฟโจน
<laughs>
มึงฆ่าเพื่อนกู มึงต้องตายกูจะทุบศาลมึงอยู่ไหน
นี่ค่ะศาลอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
ไหนวะ
เนี่ยค่ะศาลคุณเดินเลยศาลแล้วค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะศาล
กูทุบศาล กูทุบศาลทุบศาล อุ้ยมันดังแล้วมันดังแล้ว
คุณไปทุบอย่างนี้คุณไม่กลัวเจ้าที่เจ้าทางเขามาล่อหรอครับเนี่ย
<laughs> นี่สว่างโล่งเลย
เขาว่าสว่างโลก
อะไรวะเนี่ย อุ๊ยกูเจอกระจกว่ะ
กระจกอะไรอะกระจกวิเศษเหรอ
กระจกวิเศษว่ะ
มันพูดได้ด้วยอะ
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
อุ้ย องค์ชายไตต้า ได้โปรดเชื่อข้าเถอะค่ะ อุ้ย
มันอยู่ในเต็นท์มันอยู่ในเต็นท์มันอยู่ในเต็นท์
องค์ชายไตต้า มาแล้วค่ะ จะทุบศาลไม่ใช่เหรอคะ เอาเงียบเลย <laughs> ไฮโอไฮโอ ไฮโอโอ้ไฮโอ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  มาแล้ว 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 โอ้ คนทุบศาล
ไอ้เหี้ย อ๋อกูเข้าใจแล้วกระจกมันเอาไว้มองเป็นสายตาของผีเว้ย
กระจกร้าวเลยค่ะองค์ชายไตต้า
กระจกมันเป็นสายตาของผีเว้ย และไฟแม่งก็เสือกปิดไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
สว่างโลกเขาอะ
ไอ้เหี้ยกูพยายามจะกดปิดไฟอะเพื่อให้กูซ่อนตัวมันกดปิดไฟไม่ได้อะ
เขาว่าสว่างโลกนี่ครับคุณผู้ชมเป็นคลิปภาพสดจากที่หมอปลานะครับได้เข้าไปทำการพิสูจน์ที่โรงงานร้างเป็นยังไงบ้างครับที่นี่เฮี้ยนไหมครับ
เฮี้ยนที่นี่เฮี้ยนมาก
มีอาการยังไงครับ
บอกเลยทั้งอ้วก ทั้งหาวหาวหนักเลยอะ อ้วกหนักหาวหนัก
ตอนนักข่าวลงพื้นที่หมอทิ้งนักข่าวเลยนะครับนักข่าวถ่ายรูปอะ
เออทิ้งเลยอะ
หมอเล่นทิ้งนักข่าวเลยอะ
ไม่ไหวมันเจ้าที่แรงมากตรงนั้นอะ
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เรา Sawada Channel คุณจะไปนะครับเรามาเที่ยววันคริสต์มาสในเกม phasmophobia กันนะครับก็เดี๋ยวเราเตรียมจากลาไปแค่นี้ดีกว่านะครับคุณสไปมีอะไรอวยพรปีใหม่ไหมครับ
ก็ขอให้คน ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับปลอดภัยจากโควิด ช่วงนี้โควิดระบาดระวังตัวกันด้วยนะครับทุกคน
สายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
โอโคน่า
<laughs>
<laughs> โอโคเย่
โอ้โอโกเย่เลยเหรอ
เออ โอไมคอน
ปลอมไหมคะปลอมไหมคะเนี่ย ปลอมไหมคะ
<laughs>
<laughs> โอโคเย่อันนี้
โอไมคอน
เขียนว่าปลอมหรือเปล่าคะ
ปลอม
ปลอมแน่นอนนะ
ปลอม ปลอมแน่นอน
ปลอมแน่นอนนะคะ โอเคครับวันนี้ Sawada Channel ก็ขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วนะครับมีความสุขมากปีใหม่แล้วกันนะครับผมไปละเจอกันบ๊ายบาย สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม SWD รายการ Sawada Channel นะครับ คำนี้ไม่ได้พูดนานเลย ผ่านพ้นไปอีก1ปีแล้วนะครับสำหรับปี 2021 นี้ เหมือนกับว่านี่เพิ่งเป็นปี 2020 เวลาผ่านไปไวเหลือเกิน ตอนนี้ช่องเราก็ทำมาทั้งหมด 8 ปีแล้วนะครับ รู้สึกได้เลยว่าโอ้โหมันช่างยาวนานเหลือเกิน แล้วก็ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายจริงๆสำหรับปี 2021 นี้ที่ผ่านไปผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปมากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีภาระหน้าที่มากมายตั้งแต่ช่วงท้ายปีก่อนนู้นเลยก็คือเป็นทหารแล้วก็ดำเนินมายันปีนี้เลย ตอนนี้ก็หมดสิ้นภาระทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ Sawada Channel ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ จากนี้ไป Sawada Channel ก็จะพยายามนะครับ ตั้งใจทำคลิปดีๆออกมา หวังที่จะสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับ ในช่วงนี้ก็มีหลายอย่างที่มันหนักหนาสาหัสแล้วก็ลำบากมากมาย ขอให้ทุกคนอดทน แล้วก็ยิ้มสู้กับมันไปนะครับ ผมเองก็จะสู้กับมันเหมือนกัน นานๆทีจะพูดหล่ออย่างนี้บ้างก็ขอหน่อยแล้วกันนะ งั้นวันนี้ Sawada Channel ของเราขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วละกันนะครับ ไปละ เจอกัน บิลิบิลิ